เพิ่นเป็นบุญ
อันนี้เพิ่นเป็นบุญ จะสิ
เอาข้าวปุ้น มากินแน่เด้อ
เขาเขาปูนมากินแน่เด้อ
น้ำยาคติอย่าเอามา
น้ำยากะตี อย่าเอามา
น้ำยาป่า เอามาโล
น้ำยาป่า เอามาโลโอ้ยวัดสมบูรณ์ก็เป็นแปลกๆกูหลวงพ่อ
จังหวะ
ยากะทิก็น้ำยาป่า
หาแต่แนวสันได้เลย
แจกใหม่
โอ้แต่งไม่เตี๋ยมันเป็นเขาเสร็จแล้วเอาหลวงพ่อสวดมนต์แล้วแล้วผมก็เป็นหน่อยเดี๋ยวสิพากันไปหาตักน้ำให้หลวงพ่ออาบทีเดียวหลวงพ่อจะอาบน้ำมาสามมื้อละ
ไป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 อาบเราก็ตามให้ผู้อาบ
ไปไปไป ไว้ผมมาอาบเนี่ยให้หลวงพ่อละอาบ
จำว่าว่าเหม็นยังเหม็นหลวงพ่อ
เฮ็ดจังไง มันห้ามใส่เอาบ่ให้หมายเนี่ย
เลิกก่อนน้ำความบรรยากาศ
เฮ็ดได้แล้วที่ตักขวด
เอาสิสมัยยังล่ะ ตัวไม่นอกไอ้ไปได้ มึงลงไปก่อนไป
โอ้ยตายแล้ว
โอ้มันเก็บมาแล้วเนาะ
โอ้
เป็นยังไงล่ะถือตามมาล่ะ
เลิกเลิกเลิก
เลิกอยู่ป่ะ
ไม่ไหม
ฮะ
ข่อยพ่อต้นเอียงบุสี่ต้น
ใช่เนี่ย
นี่ละนี่
เอาไปไปเลยบ่
เอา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 
โอ้โห เด็บไปกันนะเด็บไปกันนะ
ไอ้
เด็บไปฮะ
เก็บเก็บเตียบอยู่
เก็บตัวเตียบ เอาเอาเด็บไปเด็บไป
ไม่เอาไม่
ไอ้
ไม่ยัง
มันคือมีเรื่อง
พี่หลอกไปหาหลวงพ่อ
คนพี่หลอกพี่หลอกหลวงพ่อ หลวงพ่อ
หลวง หลวงพ่อ
หลวงพ่อพี่หลอก
หลวงพ่อ
พี่หลอก
ไปอยู่
เดี๋ยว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 ฮะแกกูเนี่ย กูเรียนหลวงพ่อ หลวงปู่
โอ้ยหลวงหลวง
เมื่ออดีตเต็มออกมาดิเลือดเต็มเลยไหมเออเต็มเลยไหม
ว่ามันพี่
นี่มันมาไปกันเนี่ย
มันบ่แม่นเลียดมันบ่แม่นเลียด
มันไม่เป็นเครื่องสั้น
โลหิตโลหิต
โลหิต โลหิตจากไหนเก็บมาเลือดเลือดเต็มมืออยู่นี่หลวงพ่อ
เออก็เลียดในละบ้านภาคเข้าอื่นเลียดภาคใต้ภาคกลางก็จะอื่นโลหิต
นี่นะ อะไรจากไหนมาดิหลวงพ่อ มันมีสีสีผ่อนหรือสีงาไหม
แม่
เออเอาเอามามาค่อย
ไปไปลงไปไม่หลวงพ่อกันนะ
อันนี้มันเป็น ดอกจำปาสีต้นลอยมา
เนี่ยดอกจำปาสีต้น
เออ
เอาก็เป็นจำปา
ข้าแตกี้เป็นคน และก็ถือ อิสาลิทยาคาลองน้ำลองในมาเกิดเป็นดอกจำปา
อ๋อจะเป็นตะลิโตนแท้
ยังวะ
มา
ไปไปไป
เอามาผู้ที่เสกให้เป็นมนุษย์มนา
หลวงพ่อจะซอยเอาไปดิ
โอ้ลูก
มันสิแมนบ่
ผู้มีตระกูลตัวนี่ลูกไอ้
มีแต่คำคุยเลยหลวงพ่อนี่เลย
คำคุยจะไหนแต่ผมก็จะ
เขาว่าเบิ่งกัน
ชักไปศีลหาไปศีลแปดก็ไม่ได้
เออ
มา
เอาสิหาสิบแปดก็บ่ได้แม่มันเสกกันเป็นคน
เออลองมากันหลวงพ่อเอาผู้ดอกจำปา
เอายกสองขาหน้าขึ้น
โอ้ยสองขาหนาที่ไหนบ่มีมีแต่สองขา
มือละเอิ้นสองขาหน้า สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ซอยจูซอยจู
ซอยจุเนี่ยอีกแล้ว
มนไปหาแต่ได้กินเลย
จักไรยินดีท่านเจ้าภาพใจเดียวช่วยจูมาให้นะยังไปเศร้ากันทบไปทั้งสั้นละ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
บักผู้โยมาตามของโมคา
บอกผู้โยมาตามของผู้กาเพื่อสั่นหลวงพ่อ
ว่าไปเลยนะ นะมะตะโต
นะมัตตโส
ภะคะวะตะ
ภะคะวะตะ
อะโรหะตะ
อะโรหะตะ
สามัม
สามัม
สัมปตสุ
สัมปตสุ
เอาสิ แม่พูดเลยตก
ที่ตกไปนี่กับหลวงพ่อก็มาขี่รถ โอ้ยเนาะ
ไม่
ป้ายังไม่อยากคงใส่ขึ้นไปเหมือนแปลง
ต้นกับเป็นสามีขี่สิเป็นทำไม
นี่แหละ ใส่หลวงพ่อแล้วมากัน
สี่กุมารจงกลับเกิดมาเป็นมนุษย์มนาเดี๋ยวนี้สาธุสาธุสาธุอิติปิอิติ
เป็นกันหน่อยเนี่ย
อิติปิเพียงเพียงเพียง
สา
หลังจากพระฤาษีลายเวทมนต์ ท่านได้นำคุณญาติการของกุมารทั้งสี่กองขึ้นราง
เอาว่าแล้วไปแล้วคุณต้นไม้
สมบัติกุมารทั้งสี่
เอาเมียคุณหลวง
มอบหมายหน้าที่กับเร่
ลุก
วิมลชัย เร่นนทีทวีศักดิ์
อาไปเนี่ย
เร่นเอกอภิวัตร เร่ไอมอนฤทธิการ
เอาไปเอาไอ้ ผู้ใดล่ะเนี่ย
เกิดยัง
เสือเดี๋ยวไอ้คือไล่
จังหวะนี่แหละ
ว่ายว่างูหลงเสียก พระฤาษี
เนื้อเสียโอ้ยหลวงพ่อกระไดโอ้ย
เป็นผู้ใดเนาะนำมาไล่อำไพเดี๋ยวเนาะ
ว่าย บ่เป็นเสียบ่เป็นงู
ผู้ใดล่ะ
เป็นอย่าง
สี
เลือสี
ดาบดดาบด
โอ้
เนี่ยโอ้
ไม่ยังนี่หลวงพ่อ
ปาด กลับขึ้นมาเป็นคนแล้วก็ไม่แต่รอรอตอนนี้
ยายานะ
ไม่ยังนี่หลวงพ่อ ไม่ยังเนี่ย
เอาอันนี้
เดี๋ยวขอมาไก่นะ
นี่ทีที่หลวงพ่อเสียงมาเนี่ย
เออ
ป้าดหลวงพ่อเสียงได้ผู้ลาผู้ว่าไปนี่คือหลวงพ่อเขามาเสียงจากของเศร้าหนาคลิกไปยัง
โอ้ย
หลวงตาครับ
กูเห็นแต่ของมาได้เห็น
หลวงตา พวกผมมาอยู่หมู่นี้ได้ไงกลับขึ้นมาได้จังไงครับหลวงตา
เอา
แม่ละครับ
ละพวกผู้เจ้า ฉันก็รีบไปอาบน้ำเห็นแต่รองน้ำมาเป็นดอกจำปามาสีดอก มาเด็กปูก็เลยมาปลุกเสกให้ผู้เจ้ากลับขึ้นเป็นมนุษย์มาหน้านี่แหละ
หมายความว่าพวกผมตายไปแล้ววะครับ
ตายไปแล้วถือแม่อิจฉาริษยา มันมีสองแม่
ผู้ใดละเนาะบัดนี้
แม่อัคคี แม่เจ้าชื่อปทุมมา
แม่ปทุม
พ่อชื่อจุลมณีอยู่ปัญจนครพุ่นน่ะ
พวกผมตายได้
สุแพทย์
แล้วพวกผมถือตายได้แบบไหนจังได้ตายนะครับหลวงตา
ฮะ
พวกผมจังจังไดจังได้ตายได้ล่ะ
ตายก็ถูกยาเบื่อ
ยาเบื่อ
เออ แม่ผู้เจ้า เอายาเบื่อผู้เจ้าตาย
มันผู้ใดล่ะครับหลวงตา
ตายแล้วมาเกิดเป็นดอกจำปาดอกจำปาก็มาตัดรองน้ำมาอีก สันนี่หลายละหลายหลบหลายเนาสันนี่
ไอ้ครับ
ผมอยากไปแค่ไหนมากเลยมัน
ผมอยากเห็นแม่ของเขาเถอะครับไอ้
ไอ้ก็อยากเห็นคือกัน
แม่ปทุมมา
แม่ปทุมมา
พอ จุลมณี
พ่อละจุลมณี
อยู่ปัจจนคร
แล้วพวกผมสิไปหาพ่อหาแม่อย่างไรครับหลวงตา
อยากไปสันบ่ล่ะ
อยากไปแล้วครับ
ไปอยากไปแต่ว่ายากว่าซ่า พ่อที่สร้างสำเภาท่องให้เที่ยวทอง พ่อแม่น้ำไปพร้อมพักกัน
เสกสะเพาทอง
เสกสะเภาทองเสกน้ำพร้อม เอาว่าแล้วก็เสกเลย
แล้วเสกได้อีหลีดิ
อาสาธุสาธุสาธุจงเป็นน้ำจงเป็นเรือมาเดี๋ยวนี้เพียงเพียงเพียง
สะโพกจะไหนเห็นทหารหน้าที่อยู่หามึง
เออ
บัดนี้หลวงพ่อตัวแล้วมันเนี่ย
ตัวอีหลี
เกณฑ์ทหารหน้าที่หลวงพ่อ
เป็นไป
เป็นแล้วเป็นทหารหน้าที่นี่ละ
คอยว่าเราวิซ่าเกิด
มาสมมติเนี่ย ป้าที่ตีสัมภาษณ์ที่หลวงพ่อเสกขึ้นลำใหญ่ที่หลวงพ่อ เออสีทองความ
ลำบักใหญ่เลย
อ๋อถูก
ไปปู้ไปจะได้
เอาไปปูอยู่พูดอย่างนี้แล้วครับ
อยู่ผู้เดียวนั่นละแล้วมันใส่ดูยังยังนี่
เอาไปก็ไปก็ไป
แต่ว่าสัมภาษณ์ลำนี่ดีดีแค่ขนาด ติดฮอดแอร์ให้พร้อมด้านหน้าเพื่อนเอา เอาสิผมไปน้ำอายเพื่อนนะ
เออไปละ
แต่ว่าไม่ด้วยมันฝากความมาอยู่ก่อนสิหนึ่งเขามากันนี่ เพื่อมาขลบพอประสิทธิ์ประสิทธิ์กลับขึ้นไปหาพ่อบอกโอ้
พวกผมทั้งสี่คนขอลาปูเด้อ
อ้าวครับ
ออกมาลูก
เขาร้องเพลงกันเดี๋ยวนี้
เพ่งพ่อเขาไหม
และบอลที่ไกลสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ก่อนแก่หนาวกันด้วยพี่น้องเด้อ อากาศหนาวหลายเสียงแหง ยังเป็นคนเก่าถึงเราก็ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านที่ต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ ลูกก็ให้ไทยในบอลที่ที่ไกลคนเดิมขอแรงใจเสริมในวันที่เริ่มต้นใหม่ ข้ามฟ้าห้องใจจนชื่อในมอนต่อเติมถ้าไม่รักตาก็ขอให้รักเท่าเดิมโปรดช่วยเปิดเทอมอ้อมแขน ลงทะเบียนใจ มือเย็นไหล พอตัวใดก็มาเดินสายรับใจคือเก่าพอมองใดก็ มาเดินสายรับใส่คือเก่าบุญบ้านเฮายกมือใส่บาตรงานยังไงซอยกัน เมื่อถึงวันหมอกจางทางฟ้าเปิดขอแจ้งเกิดบนทางเก่าเดินก้าวใหม่ ร้องเพลงรักฝากเสียงลำแรกนำใจ อย่าทิ้งให้ไดมอนด์ที่ไกลเหงาใจฟรี ออกหน้าเวทีมิตรไม่ตีอย่าได้ขาดเพลงออกอากาศช่วยเชียร์อย่าได้เลยนี้ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเต็มที่ถวายชีวิตชาตินี้ ให้กับงานศิลป์ แฟนหมอศิลป์ในศิลปินในมีแห้งสู่ต่อแฟนหมอศิลป์ในศิลปินในมีแห้งสู่ต่อตามคำขออาจารย์ให้สุทันละฟังและหัวใจ อยู่ที่ไหนให้ใจหายหมด เจ็บหรือจนให้ทนสู้ไว้งานหนักนักจังจะได้สิ้นกำลังใจ ในมอนนิติไกมานั่งเคียงใจ ทุกยาม ในนามของความคืนหอดในนามของความคืนหอดฝากเสียงก่อนใจแฟนทุกคนฟังเมื่อใดหัวใจได้พรจนหอนให้สวงหายออกจากใจในมันคนเก่าน้ำเอาเป็นเพื่อนใจคนหนึ่งในความคิดถึงมีกันไว้ กอดความคิดถึง คะนึง ไว้ ขอบคุณกำลังใจครับขออภัยในความเสียงแหบเสียงแข็งด้วยพี่น้องเด้อ
ยับขึ้นมาป้อนน้ำกันครับพี่น้องครับ แจ้งแล้วพี่น้อง